คิดถึงไรที่เพชรบูรณ์วะแม่น หนาวหนาวแล้วก็บรรยากาศได้บรรยากาศมากครับเอาเอาง่าย น่าจะเป็นครั้ง ครั้งแรกเลย ที่ ได้แบบว่าไปเที่ยวแบบ เป็นครั้งแรกนะเป็นครั้งแรกป่ะวะ เป็นครั้งแรกที่ผมไปเข้าดาวยังแบบนี้ เพราะว่าปกติผมไปกับเพื่อนแบบกลุ่มเพื่อนเยอะๆตลอดครับเวลาเวลามีอย่าง เวลามีเทศกาลเนี่ยผมจะไปน้ำมูตลอดแต่ว่า ปีเมื่อกี้อะเทศกาลเทศกาลเทศกาลเข้าดาวไปไม่กับผมไปกับน้องแล้วก็มีแอด มีพี่ปอยไปนำเนาะครับ อกเท่าไหร่จักคือกันครับผมมันขึ้นมาหน่อยนึงอยู่ ตั้งแต่ไปเข้าฟิตเนสมาเนี่ย เข้าแบบว่าเข้าสามพักหนึ่งครับผมบ่แม่นบ่แม่นเล่นอันเล่นสามพักหนึ่งเด้หมายถึงว่าบ่แม่นเล่นสามมือพักมือหนึ่งเด้เล่นสามมือพักเดือนหนึ่งนะ โอ้บ่นอนางอายแอบแต่งตั้งเจ้าเป็นแรงใจ ออกกำลังกายบ่อยๆหนักๆภูมิแพ้จะหายค่ะป้า หนุ้ยก็เคยเป็นและตอนนี้หายขาดแล้วค่ะโอ้ ดีใจ มันมันทรมานจริงๆครับบอกบอกเลยว่าภูมิแพ้เป็นอะไรที่มันทรมานมาก มือมือนึงเนี่ยผมจามว่านาต่ำกว่าสิบถึงยี่สิบครั้งต้องมีบางวันนี่ผมว่าอาจสิเตลิดสามสิบถึงห้าสิบครั้งเลยเป็นคนที่จามจามบ่อยมาก ผู้ชายใส่เอวลอยแต่หักเด้อโอปะ โอ้ยมาเจ้าก็เลย มาบอกเรื่องซีรีส์อันวินเซนโซข่อยเนี่ย วินเซนโซโอ้ยข่อยติดข่อยติดซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้แห้งเด้อ ติดติดแห้ง ถ้าเบิ่งอันเข้าเจ้ามันจะเล่นทุกเสาร์อาทิตย์มันบ่ครับทาง Netflix อะ ถ้าเบิ่งเสาร์อาทิตย์ว่าหันเว้ยถ้าเบิ่งจนว่าได้บัดสิว่าเสาร์อาทิตย์นี่บ่ออกบ่ออกอากาศพุ่นน่ะเลื่อนไปอีกอาทิตย์นึงเลื่อนไปเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์สิฮอดโอ้ย ข่าวละทาเบิ่ง บ่ได้เบิ่งต่อยกำลังมันเลยวินเซนโซพระเอกกำลัง อันไปยิงซุ่มตัวโกงแหม กำลังไปจัดการซุ่มตัวโกงโอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ กำลังลุ้นอยู่ว่าเรื่องมันจะเป็นจังไดอุ่นบัดสิว่าเลื่อนไปออกอาทิตย์หน้าเสย ร้องเพลงเพราะค่ะติดตามขอบคุณครับผม เมื่อไหร่จะได้เห็นไลฟ์คู่คะผมก็อยากให้มีใจจริงผมอยากให้เป็นมืออื่นเนี่ยแหละครับผม ถ้าบ่ค่าอีหยังนะ ผมก็คิดฮอดน้องอยู่ ไหลนี้รอแค่คนเดียวแม่คือหู อ้ายติดซีรีส์แต่หากเด้โอ้ผมเบิ่งคักผมเบิ่งคักอีหลี เป็นคนที่มันหามันหายากนะ มันหายาก แต่กบลูคือกันผมเป็นคนที่ถามว่าเล่นเกมไหม ไม่ไม่เลยเกมโทรศัพท์ไม่เล่นเลย เกมเกมเดียวที่ผมเล่นก็คือเกมฟีฟ่าเกมฟุตบอลเกมคอมพิวเตอร์นะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบฟุตบอลมากชอบดูบอลชอบเตะบอลชอบเล่นเกมเกี่ยวกับฟุตบอล อยู่ในทีมแมนยูเนี่ยผมรู้จักเบิร์ดผู้ใดเป็นผู้ใดเนี่ย ไล่ซื้อนะ เพราะว่าเป็นคนที่ เอาเอาเอาง่ายๆผมบอกง่ายๆเลยว่าเข้าขั้นบ้าคลั่งเข้าขั้นบ้าคลั่งเลยฟุตบอล ค่าอะไรคะค่าอย่าง มันถึงอย่าง แต่ว่าอันที่บอกว่าติดติดซีรีส์นี่เป็นมันเป็นผู้ชายที่บอกจากคนหรอกแต่ติดซีรีส์นะ แปลกใจอยู่ ฮูบ่เป็นหยังเอ้ยที่แรกเอ้ยแล้วพาเบิ่งแล้วว่าลองเบิ่งลองเบิ่งมาสั่นดิโบ้ยบัดสิว่า ติดก็เอื้อยบอกเลย ทีมนี้พี่รักแมนแมนแมน เห็นส่งเสื้อให้น้องเขตยังไม่เคยเห็นใส่เลยสีเขียวเสื้อคู่น้องปิแขนยาว อันสีเขียวอันใดเนาะครับผม ผมใส่อยู่ด้วยครับบางผมบอกว่าผมใส่ทุกอันนะครับผมแต่ว่าบางบางอันผมไม่ได้ถ่ายรูปลงนะครับผม บางอันผมอาจอาจจะอาจจะอาจไม่ได้ออกสื่อนะครับผมแต่ของทุกชิ้นที่ส่งมาผมผมถ้าผมใส่ได้ผมใส่นะครับผมถ้าว่ามันบ่ตูน้อยนะ